ประชาชนแสดงพลังออกมาประชาชน
ใครมีมือชูมือบอกไปมาใครมีเสียงส่งเสียงดังๆเชียร์เพื่อไทยเชียร์แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยลงคะแนนให้เพื่อไทยส่งไปไปเลย
ยิ่งใหญ่สมกำลังนี่คือพลังประชาชนแสดงพลังออกมาประชาชนทั้งหลาย แสดงพลังออกมากองเชียร์เพื่อไทยทั้งหลาย แสดงพลังออกมาพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย
พี่พี่ๆสื่อมวลชนค่ะรบกวนถอยมา เอ่อชิดด้านในเวทีนิดนึงนะคะ
เรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญพี่พี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
ประชาชน กองเชียร์ประชาชน ส่งเสียงออกไปว่านี่คือเสียงชัยโยโห่ร้องของผู้ชนะนั่นก็คือประชาชน
ยัง
เอาละครับ เดี๋ยวสื่อมวลชนนะครับ
พี่พี่ๆสื่อมวลชนค่ะรบกวนถอยร่นลงไปอีกนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาตเหลือที่ยืนด้านหน้าให้กับสองแคนดิเดตนายกกับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะรบกวนนิดนึงนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปร่วมกันเตรียมถ่ายรูปนะครับใครมีแมสถอดแมสออกมาเดี๋ยวจะได้รู้ นี่คือภาพที่สวยงามคนชนะเนี่ยทำอะไรก็สวยงามไปหมดขอเสียงผู้ชนะเพื่อไทยดังๆ
ขอเสียงชาวเพื่อไทยดัง
เดี๋ยวต่อไปแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะขอเซลฟี่กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอาบอกไม้บอกมือบอกไม้บอกมือใส่กำลังใจ
ๆส่งเสียงได้ส่งเสียงได้ ส่งเสียงดัง
เอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยบอกไม้บอกมือเป็นกำลังใจชัยโยโอร้องออกมาชัยโยโอร้องออกมาชัยโยโอร้องออกมาประชาชน
ๆไทยเลือกเบอร์ยี่สิบเก้าแน่นอนขอเสียงดัง
โอเคครับลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญกรรมการบริหารพรรคนำโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับเรียนเชิญครับ
ๆค่ะ และเรียนเชิญกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันในวันนี้ค่ะ
เรียนเชิญครับ
พี่น้องส่งเสียงอีได้ เสียงอย่าตกเสียงอย่าตก พี่น้องและบนเวทีแห่งนี้ คือบุคลากรของพรรคเพื่อไทยค่ะ บุคคลที่พร้อมทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน
นี่คือทีมงานคุณภาพจากพรรคเพื่อไทยนี่คือบุคคลที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาพ่อแม่พี่น้องในทำเนียบรัฐบาลนี่คือบุคคลที่จะพาชัยชนะของประชาชนในวันที่
บุคคล
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ
ส่งเสียง ชัยโยโห่ร้องดังๆเป็นกำลังใจให้บุคลากรของพรรคเพื่อไทยบนเวทีแห่งนี้ด้วยค่ะ
เรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับ เชิญด้านล่างนะครับเชิญด้านล่างของเวทีแล้วถ่ายขึ้นมานะครับ เอาละครับเอาบนเวทีนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพานทองแท้ชินวัตรครับ เดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะครับลงจากเวทีนะครับ
เพราะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะเริ่มดำเนินการไลฟ์สดถ่ายทอดสดไปยังทั่วประเทศและเวทีของพรรคเพื่อไทยจะเริ่มอย่างเป็นทางการ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับลงจากเวทีก่อนนะครับ เรียนเชิญนะฮะ และนี่เมื่อกี้คือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วพี่น้องประชาชนพร้อมหรือยัง พร้อมส่งเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลให้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วหรือยัง พร้อมเข้าคูหากาเบอร์ยี่สิบเก้าแล้วหรือยัง พี่น้องคะ
เจอเกมสมคบคิดอย่างมหาวายร้าย
อ่ะ
พรรคเพื่อไทยโดยกรรมการบริหารเขาเลยคุยกันว่าดำ
ฮะ
ถ้าเสนอคนเดียวเนี่ยเท่ากับว่าเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามแทงเต็ง
อ่า
แต่เสนอครบสามคนเนี่ยโต้กันมาเล่นงานไม่ถูกว่าจะเล่นงานคนไหนดี
แต่เขาบอกอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยอ่ะหาเสียงแบบกลัวๆไม่กล้าจริงไม่แน่จริงไม่ชกไม่เช็คยังไงฮะ
คนที่โดนมาขนาดนี้ มันไม่ได้เดินมาด้วยความกลัวหรอกครับแต่ความกล้าของเราเราเดินด้วยความกล้าที่จะรู้ว่าอันไหนเป็นกับดักอันไหนเป็นหลุมพรางและเราเดินไต่เส้นลอดหลุมพรางมาตลอดจนถึงวันนี้นี่ต่างหากจึงเป็นความกล้าที่แท้จริง
บางคน ไถออนไลน์
ครับ
ไถทั้งวันแล้วก็บอกใจเสียจังเลยเพื่อไทยไปอยู่ตรงไหนแล้วอยากจะบอกว่าไงฮะ
ผมเรียนพี่น้องนะครับเรียนสื่อมวลชนว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่กล้าประกาศตั้งแต่วันแรกจนวินาทีสุดท้ายก่อนลงคะแนนว่าเราจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเราชนะเลือกตั้งแน่นอน
เรามีศักยภาพ มีคนเก่ง แต่มีผู้นำคณะรัฐประหารได้สร้างวิกฤต เอารถถัง เอาปืนมาจ่อหัวพวกเรา ปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากพวกเรา ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลกที่มองว่ารัฐประหารเป็นเรื่องน่ารังเกียจ เราคนไทยทุกคนล้วนเป็นผู้เสียหาย เราสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ โอกาสทางการค้า ประเทศเราเคยเป็นประเทศที่ต้องการ เป็นไข่แดงของการลงทุนในอาเซียน แต่วันนี้ ประเทศไทย กลายเป็นไข่ขาวรอบอินโดนีเซียและเวียดนาม เขามีผู้นำที่นำการค้า การลงทุน นำเงินเข้าประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญไปอีกมากมาย มองกลับมาในประเทศไทย ความเหลื่อมล้ำได้ขยายตัวมากขึ้น โดยฝีมือของรัฐบาล ที่ประกาศคืนความสุข แต่สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการยึดอำนาจล้วนเป็นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการคอร์รัปชัน การใช้กฎหมายเป็นอาวุธ บริหารวัคซีนผิดพลาด รวมไปถึงเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดที่สุด คือการยัดข้อหาที่ไร้หัวใจ หาว่าเยาวชนไทยชังชาติ